โคนหน่อยนึงแล้วเราก็มีตามด้วยน้ำบีเออ นำเพียซีนฟานกับงัวเนาะผสมกันเฮา นั่นแหละ กับลูกโดด คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง <laughs> เอาสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตยข้าวซอยเมืองสิง มื้อนี้บ่าวเตยสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดลาบ เออเฮ็ดสาสินงัวเนาะนี่ กับแจ่วเพียนี่เนาะน้ำเพียมานี่จะเป็นเพียตัวฟานทุกคนนี่ นี่มีเพียฟานและเพียงัว เราจะมีสีฟานได้แต่ว่ามื้อนี้เราจะเฮ็ดเมนูอ่า ซาสินงัวก่อนเนาะทุกคนเนาะ เอา ตอนนี้เราไปต้มเพียก่อนเลยไปนี่เราต้มเพียต้มเครื่องในยังอยู่นี่เนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนอันนี้จะเป็นนั่นสินงัวเฮาหลังจากเฮามาทับมัน ฟักมันหน่อยนะแล้วก็มันมุนๆไปหน่อยเนาะเอาหนักเพียย้อนใส่หน่อยหนึ่งทุกคน เพื่อว่าบ่ให้มันติดผ้าเนาะ ตอนนี้เราก็เริ่มฟักมันเลย เอาฟักให้มุนๆเนาะทุกคน สุดยอดเลย ก่อนเราจะฟักสีเราต้องเลิกเอาเอ็นเอาหยังมันออกหมดแล้วเนาะทุกคนเราจึงมาฟักเนาะเราเลือกเอาแต่สีสดๆเนาะ ถ้าว่าหากว่ามันมีเอ็นหยังแล้วเราฟักมันจะเหนียวก็จะติดเนาะทุกคน นี่เนาะจะเป็นซา ซาลือหรือว่าลาบเนาะทุกคน เป็นซาหรือว่าคำเว้า ภาษาของชนเผ่าลือจะเอ่นว่าซา เขาจะซาใส่อันมีมะเขือแดง มีมะแคนแล้วก็ มีใบเยือมทุกคนครบ คือเฮาซาสินฮอกสินฟ้านสินหยังอะไรทุกคน มันจะเป็นเฮ็ดสูตรเดียวกันเบิดเนาะ เนาะหลังจากเขาตำหมักเพชรไอ้หัวบักเทียมหยังแล้วเราก็จะเอาอัน เอามากันมะเขือที่เอาไปจีแล้วมาใส่นะทุกคนอ่า ดำๆแบบนี้เลยแหละ เอาตำเลย อืมสุดยอด เอาเอาสินมาใส่เลย เราทุกคนเราหลังจากเราตำมะเขือหยังแล้วเราก็เอาสิน อันเราฟักไว้นะมาใส่เลยเนาะ อ่า ขั้น ขั้นตอนนี้เราจะตำแบบว่าโดนๆหน่อยให้เราตำโดนส่ำใดแห้งดีส่ำนั้นทุกคน มันแห้งมันจะเข้าเนื้อเข้าหนังดี ขั้นตอนนี้ อืม นั่น ซาสิงัวเฮาหลังจากเฮาฟักแล้วเฮามาตำเฮาเอาเกลือเป็นนัวยังใส่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เฮามาเริ่มปรุงหรือเราเริ่มคนเนาะนี่จะเป็นเครื่องในมัน จะมีแต๊บแล้วก็ยอ ใส่ไป แล้วก็ผักหอมเนาะทุกคน อ่า เฮาจะคนๆๆก่อนเนาะ เอาคนหน่อยนึงแล้วเราก็นี่ตามด้วยน้ำบีเออ น้ำเพียซีนฟานกับงัวเนาะผสมกันเฮาแม่น เฮาจะคนกัน คนคนคนเนาะทุกคน หากว่าผู้ใดมักเหนียวๆนี่ให้ตำแล้วเราก็ค่อยเอาน้ำเพียใส่เทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเนาะมันจะเหนียว มันจะคักแบบนั้น แต่ว่ามื้อนี้บ่เตยมาเฮ็ดสูตรแบบเฮาคนเอาทุกคน หากว่าผู้ใดมักแบบเหนียวๆแล้วตำแล้วก็ เอาน้ำเพียใส่เทื่อละน้อยเทื่อละน้อยมันจะเฮ็ดให้ เหนียว รสชาติคัก แต่ว่าแบบนี้ก็รสชาติแซ่บคือกันทุกคน แน่ หากว่าผู้ใดบ่มักดิบก็เอาไปคั่วก็ได้ทุกคนแบบนั้น บ่เตยเอาน้ำเพียใส่เต็มหน่อยหนึง บ่เตยจะบ่เฮ็ดลาน บ่เฮ็ดเหนียวหลายเนาะทุกคน บ่เตยจะเฮ็ดธรรมดา อ่า เพราะว่าน้ำเพียเราใส่เกลือหน่อยเดียวเนาะเราต้ม อืม สุดยอดเอา ทุกคนไปเข้าไปกินกันเลยอืมแซ่บๆเลย เอากราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะทุกคน มื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตยข้าวซอยเมืองสิงห์มื้อนี้บ่าวเตยพาพี่พาน้องมากิน นี่สาสินงัวแซ่บๆใส่เพีย โตฟานเนาะทุกคน โอ้สุดยอด เมนูแซ่บๆเลย มื้อนี้ผักกับเขาก็มีกะหล่ำ แล้วก็มีผักกาดขาวแล้วก็ผักกาดคิ้วเนี่ยกับสากับลามเข้ากันขนาดทุกคนแล้วเนี่ย เอาบ่บอกยาวทุกคน มาลุยกับบ่าวเตย มื้อนี้ตอนเที่ยงเนาะกับอากาศครึมๆฟ้าครึมๆแต่เนี่ย มื้อนี้บ่ได้ไปไร่ไปสวนอ่ะมื้อนี้กินอยู่เฮือนคือเก่าทุกคน จะได้ก็แซ่บคือเก่าทุกคน <laughs> เอามาลุยนี่ บ่แต่เอาคำเขาใหญ่ๆแล้วก็ กับอันสา สินงัวเฮา อืม อืม คักกระดาษทุกคนอืม แซ่บๆทุกคน อืม อืม สาวลูกโดด <laughs> อืม นี่นะประกาศประกาศคิว อืม กรุบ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  <laughs> สุดยอด อืม อืม จะเป็นเมนูบ้านๆเนาะทุกคนนี่แหละ อาหารบ้านๆที่ พ่อแม่พากินมาแต่น้อยเนาะ จะมีสามีแกงมีขั่วมีหยัง แน่ แต่ว่าพี่น้องอยู่พี่น้องฝั่งไทยเขาเจ้าเจ้าของแนวใดหมู่นะเนี่ยเจ้าของว่าก้อยหรือบ่ แต่บ้านบ่าวเตยเจ้าของว่ามันเป็นสาเนาะทุกคน สาสินงัวหยังนะนะ กับลูกโดด คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง <laughs> อืม ขมอำลำ อืม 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 เนี่ย <laughs> ตกแล้ว ไก่เจ้าย่ามให้หน้าแล้วฝนเริ่มตกอ่ะ ตกตกแดดแดดตกตกแดดแดด อืม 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 ผู้ผู้ใดบ่มักเดือก็ไปสุกได้นะทุกคนอืม นะ อืม อืม หูบดตัวบ้าอืม เอา เอฟ ซี ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะผู้ใดมัก คลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม เพื่อว่าเป็นกำลังใจช่องบ่าวเตียเนาะ เอาทุกคนหากว่าคลิปนี้หากว่ามันผิดพลาดบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เมื่อทุกทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย